สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูดวงคู่ครองของชาวราศีพฤษภค่ะ ในกรณีที่ชาวราศีพฤษภมีคู่ครองที่เป็นชาวราศีมังกรนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนครองคู่กันนะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะทำยังไงถึงจะให้ความสัมพันธ์ราบรื่นมีความสุขมากที่สุด ในคลิปนี้แม่หมอใช้การเปิดไพ่เป็นหลักนะคะ ก็หวังว่าชาวราศีมังกรกับราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ จะนำไปปรับใช้ได้นะคะกับความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เราจะมาเริ่มดูที่นิสัยใจคอ เฉพาะที่มีผลต่อความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะก็นิ่งๆนะคะ เป็นคนใจดีมีเมตตาค่ะ แล้วคุณยึดมั่นในคุณธรรม ยึดมั่นในความถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะ จู้จี้จุกจิกบ้างในเรื่องของความรัก แต่ก็ถือเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนหัวเก่าหน่อยนะ แต่ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าที่จะให้ความสำคัญเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เลยอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์จะเป็นคนที่เงียบๆเฉยๆมากกว่า มาดูในส่วนของชาวราศีมังกร มังกรต้องบอกว่าเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงนะคะ โมโหร้าย รั้นเลยทีเดียวค่ะ ชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหามากกว่าที่จะใช้เหตุผล <laughs> มันก็ค่อนข้างจะรุนแรงเนาะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ คือทุกๆอย่างของชาวราศีมังกรทุกการกระทำมันขึ้นกับอารมณ์อะนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าหมกมุ่น อันนี้คือเรื่องของไพ่นะคะ ถ้าชาวราศีมังกรหมกมุ่นลุ่มหลงกับเรื่องใดแล้วถอนตัวได้ยากมากนะ ลุ่มหลงกับการทำงานมันก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักเกิดไปลุ่มหลงคนอื่นนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราประเมินจากนิสัยใจคอของคุณทั้งสองคนเนี่ย ถ้ามองที่การรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตคู่นะคะ แม่หมอมองว่าชาวราศีพฤษภน่าจะพอรับมือกับอารมณ์ของชาวราศีมังกรได้นะ เพราะคุณจะไม่ค่อยไปตอบโต้นะ ไม่ค่อยไปตอบโต้ ความนิ่งนะ ความเป็นคนหัวเก่า ความเป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะนะคะ คุณน่าจะรับมือกับอารมณ์ชาวราศีมังกรได้นะ แต่จริงๆแล้วพอความนิ่งความไม่หวือหวาไม่โรแมนติกของคุณอาจจะไม่ตอบโจทย์ในบางความรู้สึกชาวมังกร อาจจะทำให้เขาเบื่อหน่ายไหม หรือว่ามีเรื่องมีปัญหาในเรื่องของความหึงหวงกันบ่อยๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน นะเรามาเปิดไพ่ดูกันว่าถ้าชาวราศีพฤษภใช้ชีวิต กับชาวราศีมังกรเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง ปรากฏว่า ก็ไม่ผิดจากที่คาดไว้นะไพ่ออกมาต้องใช้คำว่าแย่พอสมควร มันเหมือนชีวิตคู่ของคุณสองคนต้องเจอปัญหาค่อนข้างเยอะมันมีแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มันเหมือนฝ่ายหนึ่งต้องยอมอยู่ตลอดนะมีแต่ความหวาดระแวงมีแต่ความไม่สบายใจ ขอใช้คำว่าเสียสุขภาพจิตมาก อาจจะต้องแบบว่ามีสถานการณ์ที่ต้องให้อภัยกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะต้องใช้ธรรมะเข้ามาช่วยรับมือตลอดจึงจะไปต่อกันได้ นะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันบ้างเพราะก็ในเมื่อคุณสองคนรักกันเรารู้แหละว่าด้วยนิสัยใจคอมันเข้ากันไม่ได้แต่ว่า มันรักกันไปแล้วแล้วเราก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต่อไปนะคะมาดูไพ่แนะนำว่าทำยังไงถึงจะสามารถที่จะประคับประคองความรักให้ไปได้ตลอดรอดฝั่งค่ะ ไพ่แนะนำข้อที่1ด้วยนิสัยของคุณสองคนที่แตกต่างกันมาก ในการที่จะประคองชีวิตคู่ให้ผ่านไปได้มันต้องมีตรงกลางค่ะ ตรงกลางที่ทั้งสองคนต่างพอใจด้วยกันนะคะคือ มีรายละเอียดเล็กน้อยในเรื่องของตรงกลางคือบางครั้งนะคะต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในบางปัญหาเรื่องจุกจิกเล็กน้อยบางครั้งปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะคะไม่จำเป็นต้องไปหยิบไปจับมาคิดมากังวลคือบางทีทำเฉยๆไปซะนะปัญหาใหญ่ๆค่อยคุยกันนะคะปัญหาเล็กน้อยแล้วก็ปล่อยๆไปนะคะเวลาที่เจอปัญหาใหญ่แล้วก็ค่อยมาปรึกษาหารือกันช่วยกันหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหานะหาตรงกลางในเรื่องนี้ให้ได้ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่า หลักๆไพ่แนะนำข้อแรกคือมันต้องมีตรงกลางที่ต่างคนต่างพอใจในขณะเดียวกันปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาจุกจิกปล่อยได้ก็ปล่อยนะคะอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาต้องคุยต้องเคลียร์ไปซะทุกเรื่องมันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะ เอาละนี่คือคำแนะนำข้อแรก ต่อไปเป็นคำแนะนำข้อที่2ค่ะ ไพ่บอกว่าต้องหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์และหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่มันรุนแรงเกินจริง บางท่านบอกว่ามันมีด้วยเหรอคำพูดที่รุนแรงเกินจริงอารมณ์อะค่ะคือบางทีพออารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์โกรธนะคำพูดมันจะเกินจริงไปเลยนะเกินสถานการณ์จริงๆ คือบางสถานการณ์ คุณทั้งสองคนอาจจะต่างคนต่างหงุดหงิด มาจากที่ทำงานหงุดหงิดเรื่องอื่นๆนะคะพอเวลามาเจอกันก็หงุดหงิดใส่กันอีกนะคะคำพูดจากเล็กๆน้อยๆเบาๆก็จะเริ่มรุนแรงขึ้นบางทีพอเวลาโกรธเนี่ยคำไหนที่สามารถจะพูดไปแล้วทิ่มแทงใจอีกฝ่ายหนึ่งได้ฉันจะใช้คำนั้นแหละนะพูดแบบนี้แหละเขาเจ็บมากอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเป็นด้วยอารมณ์โกรธนะคะด้วยอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดหลายอย่างเพราะฉะนั้น เรื่องเล็กๆมันจะขยายใหญ่โตจนสร้างปัญหาได้ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ อย่าใจร้อน ค่อยๆพูดกันนะคะ คือบางคู่เขาทะเลาะเขาพูดแรงใส่กันได้นะ แต่มันไม่เคยบานปลาย บางคนบางคู่ที่คุณเคยเห็นบางทีอุ้ยแรงพูดกันไม่ได้เพราะเลยนะคะ ใส่กันเต็มที่แต่มันไม่เคยบานปลาย เพราะว่าด้วยลักษณะของเขาสองคนเขารับมือตรงนั้นได้ แต่ระหว่างคุณสองคนไม่ใช่ นะ ไม่ใช่สำหรับชาวพฤษภกับมังกร ไพ่บอกว่าห้ามเลยนะคะ อย่าพูดแรงๆใส่กันต้องควบคุมให้ได้ เอาเป็นว่าลองดูเท่าที่ทำได้นะ <laughs> พยายามก่อนนะ อย่าละเลยคำแนะนำนี้นะคะ ต่อไปไพ่แนะนำข้อที่3ค่ะ ชาวราศีมังกรหรือพฤษภก็ตามแต่นะคะ ฝ่ายชายไม่ว่าคุณจะเป็นราศีไหน ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะต้องเร่งทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินเลี้ยงดูภรรยานี่ที่ดี นี่คือไพ่แนะนำข้อที่3คือต้องบอกว่าถ้าโดยสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ย คือบางทีก็อาจจะเป็นผู้หญิงหาเงินมากกว่าหรือผู้ชายมากกว่าหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่ามันสำคัญสำหรับชาวพฤษภหรือชาวมังกรในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณไปต่อได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญ ฝ่ายชายคุณต้องหาเงินเลี้ยงดูภรรยาให้ดีนะคะนะถ้าสมมุติว่าคือให้หาเงินให้ภรรยาใช้เยอะๆ ให้ภรรยาถือเงิน ถ้าให้ภรรยาดูแลการเงินนะ จะทำให้ความรักราบรื่นไปตลอดแน่นอนนะคะ ทีนี้ส่วนฝ่ายหญิงล่ะนะคะ ฝ่ายหญิงคุณเองคุณก็ต้องทำงานหาเงินเหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันบริหารจัดการเงินให้ดี ยิ่งถ้าสมมุติว่าแฟนคุณให้คุณดูแลการเงิน แล้วคุณยังหาเงินเก่งด้วยนะ รับรองค่ะ พากันรวยไม่รู้เรื่อง พอรวยไม่รู้เรื่องและอะไร มีปัญหาอะไรกัน อุ้ยคุยกันได้ตกลงกันได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณสองคนเรื่องเงินสำคัญ มันเป็นปัจจัยที่ห้ามละเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าพออยู่ด้วยกันแล้วรวยไงอยู่ด้วยกันแล้วรวยปัญหาอื่นๆมันดูเล็กไปหมดนะ ก็จะเข้าอกเข้าใจจากที่เคยระแวงเคยพูดแรงๆใส่กันไม่พูดแล้ว เรารวยไปด้วยกันดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ อย่าละเลยนะคะนะ แม่หมอหวังว่า คลิปนี้นะ ทั้งชาวราศีพฤษภและราศี มังกรนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจะนำไปพิจารณาปรับใช้นะ ทำให้ชีวิตคู่มีความสุขครองคู่กันตลอดไปเลยนะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ